คุณน่ะหิวน้ำลูก มากินลูกกิน โอ้ยหิวน้ำเนี่ย โอ้ย หิวน้ำพี่น้องเอ้ยอากาศมันร้อน จ้าพี่น้อง หมาเขาเจ้าเอามาปล่อยถิ่มแต่เมื่อวานเนี่ย ที่รถไกลมาเห็นมันอยู่อยู่ข้างทาง แต่เมื่อวานเนี่ยย่ามมือเช้าเนี่ย อะ
กลับมาดูว่า อันนี้
โอ้ยอีโตนสาดพี่น้องเอ้ยจะเป็นผู้ใดเนาะเอาหมามาถิ่มเนาะ แล้วสิให้มันกินหยังล่ะพี่น้องนี่
ไอ้มากินเห็นไหม
ใส่น้ำนี่อันนั้นเออนั่นเอาเอาเท่
เรื่องเขาไหม
สร้างบ่อีโตนสาดเนาะเอามาถิ่มไว้จักมันสิได้กินข้าวกินน้ำใส่
มาลูกว่ามันเขามาเลยเขามาลายมือแล้วมาลูก
เป็นหยังคือบ่รับผิดชอบเอ่อ ลูกหมาเจ้าของเลี้ยงล่ะ
มากินน้ำมากินน้ำมันกินเขาว่าเนี่ย
กินซะกินซะลาเอ้ยกินซะ อีโตนสาดเนาะพี่น้อง
มาลูกว่ามาเร็วเร็วมามาเร็ว
คือเฮาเหรอเฮาหิวเฮาก็ยังทรมานนะบ่ได้กิน
มาหนูมากินมากินกินมากินหิวหลายเหนื่อยมาลูกมา
อืม
มาเร็วเร็ว
มึงเนี่ยจอย จอยว่าซั่นโอ้กินน้ำเอาลูกกินน้ำเอาเอา
น้ำก้อนกินน้ำก้อนหิวน้ำ
โอ้ก็เลยตน คนน่ะกินข้าว
เขาตรงนี้
บ่ได้กินข้าวมาหลายมื้อแล้ว อีกตัวนึงไปใส่บุนี่มันมีหาตัวเมื่อวานนี่
เป็นล่มเป็นแรง
จอดรถเบิ่งมันมีหาตัว
ยานอัด
อืม
กินกินกินข้าวโมปานนั้นลูกค่อยกิน
พี่น้องเอ้ ยเฮ็ดจังไดเนาะเขาก็เป็นมีลมหายใจคือเฮา
ยาลูกยาย่านไม่ย่านกินกินค่อยกิน
มีลมหายใจคือเฮาล่ะพี่น้อง อยู่บนโลกนี่อาศัยลมหายใจคือกันพี่น้องเอ้ยคนก็อาศัยแค่ลมหายใจหมาก็อาศัยแค่ลมหายใจ
ลูกมามามาอีกตัวนึงใส่นอ
แต่ว่าหมานี่มันซอยเหลือตัวเองบ่ได้พี่น้องเอ้ย คนเอามาทิ่มไว้นี่เมื่อวานนี่เนาะ มาทิ่มไว้ข้างหนทางแดงนี่
โอ้กินน้ำ
จนมาฮอดมื้อนี่มันก็ยังบ่ไปไสอยู่นี่มันก็สิคิดว่าเจ้าของนี่เอามาไว้นี่ต้องท่าเจ้าของ อืมอืมเอากินกิน
กินที่หลัง
โอ้ยแต่อีตุนหมานี่ก็สิประมาณได้ประมาณสองเดือนแล้วมั้งนี่ เนาะ ประมาณสองเดือนน่ะ อืมโอ้ยแต่อีตุนอืมอืม
ห่วงลูกแล้วห่วงกินกัน
กินน้ำกันกินน้ำกัน
กันลูก กันกินลูกกันกิน
กินน้ำกันเอาคาบฮอดตีนกัน
ว่ามันเนี่ย ห่วงลูกแล้วห่วง
เขาตีตีนคาบฮอดตีนกัน กินน้ำกันเด้อ
กินลูกค่อยกินไปฆ่าข้าตาย
อีโตนชาติ แม่ยายสิเอาเขามาให้กินดอก กินมื้อละเที่ยเด้อ เพราะว่าหมาหมาอยู่บ้านหมาอยู่หน้าน่ะก็สิบเอ็ดตัวพุ่นน่ะ ทั้งแมวอีก
นะเฮียสันบริกินแล้ว
เอา คาบถุงยางอืมมันติด คนว่าโอ้ยอิหยังคือเลี้ยงหมาหลายแท้บางคนก็ว่าซัว เลี้ยงหมามันได้อิหยัง ว่าเฮาซัวว่าเฮาเลี้ยงหมาหลาย ก็บ่เลี้ยงก็จะเสียจังไดเนาะมันบ่แม่นแต่หมาเจ้าของ มันมีคนเอามาปล่อยถิ่ม เห็นแล้วก็อีโตนซาดเอาเขาไปให้กินแล้วมันก็ คว้างมากินกับเฮา อืมเขามันเหนียว เขาติดปากติดคอ ค่อยๆกินแล้วเอาน้ำมาให้ขวดนึงสิเบิดละ อืมอืมแพง พากันอยู่นี่เด้อ คันสิเอาไปไว้หน้าน้ำอยู่หั่นน่ะสิบเอ็ดโต ก็สิวุ่นวายสิกัดกัน อยู่นี่ล่ะไอ้ยายเอาเอาเขามาให้กินมื้อละเที่ยเด้อ เด้อพี่น้องเอ้ย สัตว์โลกคือกันเนาะตาดำๆหากินบ่เป็น ไปกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิมีแห้งท้องแล้วบัดนี้เมื่อวานขี่รถผ่านมา ถนนเส้นนี่ล่ะมันมีเฮือนห้าง บ้านร้างอยู่นี่หลังนึงนี่เขาเจ้ามาปล่อยนี่ เขาเจ้าห้อยล้อห้อยรถเขาเจ้ายังมีอยู่นี่ ที่เอาใส่กระสอบมาปล่อยทิ้งนี่ โอ้ใจดำเนาะเจ้าของเขาก็ได้เนาะ หมายังน้อยอยู่ยังมาปล่อย นี่ก็มีอีกหมา หมาจรจัดหมาคนเอามาปล่อยทิ่ม หมาตัวนี้มันกินไก่นี่แม่มันนี่ กินไก่ปล่อยโซ่ออกไปนี่กัดกินไก่เจ้าของเบิด กินฮอดลูกเจ้าของแม่กินฮอดหมาน้อยนี่ แม่หมาอาปีนี่ มันออกลูกมามันได้ลูกเจ็ดโต มันกัดตายไปแล้วซี่กัดกินเนี่ยเห็นกับตาเลยถ่ายคลิปไว้พร้อมแต่ว่าเอาลงบ่ได้เอาลงช่องบ่ได้ เลี้ยงไว้จักได้บุญได้บาปบ่รู้แหละรู้แต่ว่าเจ้าของ เป็นทุกข์ย้อนหมา หมาอยู่นี่ก็หลายโต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโต หกโต เจ็ดโต เจ็ดโตแล้วแมวอีก กิน กินลูกกิน เอา แมวอยู่นี่ก็สี่โตห้าโต ไปไปกินไปกิน กินไปกินเร็วๆใกล้สิมากินนะนะ มาแอวให้ยัง ร้องทำไม กินไป โดด กิน แมวอยู่นี่ก็มีหาหกโตบนละมื้อนี้เห็นมาสี่โต ทั้งหมาทั้งแมวโอ้ยเยอะแยะ เลี้ยงไปยังสิ้นละมันหลายโตก็เลี้ยงไป แต่ว่าชีวิตเกิดมาก็บ่กินดอกหมาแมว แต่ว่าเลี้ยงอยู่แต่บ่กิน เดี๋ยวเราไปเบิ่งหมาอยู่หันอีก